ร่วมถกร่วมซักโดยแป้งเด็กน่ารักสูตรธรรมชาติ สบู่สมุนไพรวิพาดา
ขาว
เอาละครับเรามาคุยกันต่อนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็มีหลายที่หลายหน่วยงานราชการนะฮะเอกชนด้วยก็รณรงค์ให้ใช้จักรยาน ล่าสุดนะครับมีผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร คุณทวีศักดิ์เลิศประพันธ์นะครับก็พูดถึงการที่ห้างสรรพสินค้าบางแห่งนะครับเขา มีเนื้อที่ให้สำหรับการจอดจักรยาน
เออดีนะคะ
ดีไหมฮะเพราะว่าอาจารย์ก็รู้ว่าในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าในปริมณฑลเนี่ยที่ไหนมีห้างที่นั่นรถ
เรียนว่าดี และจักรยานที่จอดจะอยู่หน้าห้างไหมคะไม่ใช่ที่จอดนะคะอยู่บนชั้น6อย่างเงี้ยค่ะเดียนต้องปั่นขึ้นไปบน6ชั้นเดียนคงไม่รอดนะคะ
ติดมาก คงไม่ถึงขนาดนั้น
หรอคะ
อย่างน้อยก็มีให้อย่างเช่นห้างซีคอนสแควร์บางแคนะครับเขามีที่จอดจักรยานเป็นร้อยคันเลย
เออดี อ๋อดีจังเลยค่ะ
นะเพราะว่าเขาก็เล็งเห็นว่าโอ้โหหน้าห้างเขารถติดมากแล้วก็ทำให้บางทีลูกค้าก็เองก็อาจจะเบื่อนะครับก็เลยมีลูกค้าเข้าบางคนก็คงจะมีไม่น้อยที่อยู่ใกล้ห้างสัก 2-3 กิโลปั่นจักรยานมาได้นะฮะถ้าห้างมีที่จอดให้แต่เขาไม่ปั่นมาเพราะพอปั่นมาแล้ว ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนใช่ไหมฮะพอมีที่จอดให้เขาก็ปั่นมาตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครกำลังจะประสานห้างใหญ่ๆในเส้นทางชุมชนเส้นทางหลักให้ทำแบบห้างซีคอนสแควร์บางแค
มีที่จอดรถจักรยานแต่เดี้ยนกลัวปั่นมาไม่ถึงสิคะจะไปนอนอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ข้างทางซะก่อนกฎระเบียบกฎหมาย
ทำไม <laughs> พูดเห็นภาพเลยมาไม่ถึง
ก็ไปนอนอ่านหนังสือพิมพ์มาคลุมหน้าอยู่นะคะ
<laughs> เข้าใจ เข้าใจ
เดียนอยากให้ช่วยกันรณรงค์นะคะบอกกันให้ชัดๆค่ะถนนเส้นไหนเดียนขับจักรยานได้ถนนเส้นนี้การจราจรคับคั่งเลนจราจรไม่พอสำหรับการตีเส้นให้เป็นเลนจักรยานก็บอกเดียนจะได้ไม่ขับ ถ้าหากคุณอยากจะให้มีการขับจักรยานเพื่อการลดมลภาวะประหยัดพลังงานและทำให้คนได้มีโอกาสออกกำลังกายโลกไม่ร้อนเดียนเห็นดีเห็นงามหมดเลยนะคะช่วยจัดสรรถนนหน่อยสิคะแล้วรถจักรยานเนี่ยจะต้องตีทะเบียนไหมคะหรือว่าซื้อมาก็ออกถนนได้เลยต้องมีไฟกระพริบไหมคะอุปกรณ์ทุกอย่างต้องครบไหมคะกฎระเบียบของการใช้รถจักรยานบนท้องถนนให้การศึกษากับเด็กด้วยเพราะเด็กนักเรียนบางคนไม่เคยรู้เลยว่ามีโอกาสขี่จักรยานได้โดยเฉพาะสังคมในเมืองในตำราเรียนก็ไม่มีนะคะวิธีการขี่จักรยานให้ปลอดภัยบนท้องถนนเรียนไม่เคยเจอ
อ๋อ ใช่ และที่อาจารย์ถามมาเนี่ยนะฮะว่าต้องมีทะเบียนไหมต้องมีพวกไฟเฟยอะไร
อ๋อ
ไม่ต้องมีก็ได้ไม่มีใครตรวจแต่ความจริงควรจะมี
เรียนคิดคุณอย่าพูดว่าไม่มีใครตรวจสิคะเรียนคิดว่าเขาไม่ใส่ใจจะตรวจนะคะถ้าตรวจ
มันไม่มีกฎหมายไงอาจารย์
ถ้ากัน เรียนคิดว่าคงจะมีแต่ไม่มีคนใส่ใจเอากลับมาปัดฝุ่นดีไหมคะถ้าจักรยานมันจะ comeback อะค่ะ เรียนก็คิดว่าดีนะคะจะทำให้พวกเรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
และโดยเฉพาะยิ่งคนปั่นจักรยานโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเขามักจะปั่นกันตอนเย็นๆค่ำๆเห็นไหม
ใช่ได้เอ็กซ์ไซ
มาเป็นแถวเลย
ส์
แต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ปั่นกันเป็นประจำเนี่ยพวกนี้เนี่ยนะฮะอุปกรณ์เขาจะครบเลยไฟแวบๆไฟท้ายไฟกระจกกระจก กริ่งอะไรมีหมดเลยนะครับ
คุณผู้ชมเจ้าขาคุณกนกด้วยนะคะเรียนไม่อยากเห็นสังคมไทยเป็นสังคมบ้าเห่อค่ะพอเขาจะเทรนจักรยานก็จะไปซื้อมาคันละแสนมาขับ3
ครับ อืม อ่า
วันก็จักรยานไปจอดไว้นะคะ
อืม
การขับจักรยานเพื่อความปลอดภัยรณรงค์เพื่อสุขภาพเรียนอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปไม่ใช่เป็นกระแสนิยมค่ะ
อืม แค่ขอ bike lane ใช่ไหมฮะขอ
ใช่ค่ะ
bike lane
bike lane ถ้าไม่มีนะคะมีสตังค์ไหมคะทำ bike lane ลอยฟ้าค่ะเหมือนทางเขาเรียกอะไรนะคะสะพานลอยค่ะให้ไปขี่จักรยานอยู่บนระเบียงตึกชั้น2แล้วก็แล่นไปรอบเมืองทำ bike lane นะคะเดียนเป็นความฝันนะคะ
Bike lane bike lane บนดินยังแทบจะไม่มีมีก็ไม่ครบ ยังขาดดีเอา bike lane ลอยฟ้าเลยเหรอฮะ
ก็ไม่รู้อันนี้เป็นเพียงแค่ความฝันแต่อย่างหนึ่งที่เดียนฝันมากเลยคุณผู้ชมเจ้าขาที่ต่างประเทศเดียนมายืนอยู่ข้างถนนยังไม่ข้ามสะพานลอยรถก็หยุดให้เขาให้เกียรติคนเดินด้วยเท้าเดียนอยากให้สังคมไทยนะคะคนขับรถยนต์ให้เกียรติคนขับจักรยานด้วยแบ่งที่แบ่งทางแบ่งถนนเราต้องไปถึงที่หมายพร้อมกันและปลอดภัยเท่าเทียมกันค่ะ
อ่า ใช่ พูดก็พูดเถอะบางคนที่ขับรถเก๋งอ่ะโทษนะรำคาญ
อ๋อออกมาอีกแล้วเดี๋ยวก็มาเกะกะเราไปชนถูกมันเราก็ต้องจ่ายเงินบีบแตรเลยบีบให้มันตกใจ
รำคาญ ใช่ใช่ ใช่อาจารย์พูดถูกเลยอย่างอังกฤษอย่างฝรั่งเศสในยุโรปเนี่ยนะโอ้โหเขาแบบเวลาคนอยู่ตรงทางม้าลายปุ๊บเนี่ยลงมาจากฟุตบาทปุ๊บก้าวลงมาเขาหยุดเลย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
แล้วก็เขาเห็นรถจักรยานเนี่ยเหมือนกับยวดยานพาหนะอย่างหนึ่งเลย
ใช่เขาให้เกียรตินะคะคนขี่จักรยานก็เหมือนคนเดินเท้าค่ะเขาต้องการความปลอดภัยเราอยู่บนรถที่มีความเร็วมากกว่าเราได้เปรียบกว่าเขาควรแบ่งปันค่ะ
เขาให้เกียรติ อืม แต่ยังนึกไม่ออกประเทศไหนที่มีไอ้ bike lane ลอยฟ้าเนี่ย แบบไปทั่วเมือง
เดียนเพียงแค่ฝันไงคะมันคงเป็นความสวยงามและเป็นจุดขายให้กับกรุงเทพนะคะอยากขี่จักรยานลอยฟ้า
ถ้าทำได้
Welcome to Bangkok
โอ้โหเป็นจุดขายเลยนะ
Yeah it's okay
<laughs> นี่แล้วก็ในกรุงเทพมหานครนั้นรถไฟฟ้าหรือว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่นะฮะตอนนี้ก็ไปตามนนทบุรีไปตามหัวเมืองต่างๆนะรถไฟฟ้าสายสีต่างๆท่านก็สามารถที่จะเอาจักรยานขึ้นไปบนรถไฟฟ้าได้
แล้วเดี๋ยวนี้มีจักรยาน
รถ MRT
พับนะพับพับพับเหลือนิดเดียวน่ารัก
นั่นแหละ เขาขอให้เป็นรถจักรยานพับแค่นั้น
อ๋อ
นะถ้าเกิดเป็นจักรยานเต็มคันเนี่ยเขาไม่อนุญาตนะฮะเขาไม่อนุญาตท่านสามารถเอารถจักรยานที่พับได้เนี่ยนะขึ้น
ค่ะ
BTS MRT แล้วก็ Airport Link ได้เลย
ค่ะเดียนอยากให้ขับกันทั้งครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกจะเป็นครอบครัวจักรยานสุขสันต์ค่ะเดียนชอบค่ะ
ใช่ แล้วก็หวังว่าห้างสรรพสินค้าอื่นๆก็คงจะมีที่จอดจักรยานให้นะครับเอาละฮะช่วงหน้าอาจารย์ครับเจอคำถามที่โอ้เด็ดขาดมาก
ค่ะ อะไรเหรอคะ
อาจารย์ต้องตอบเลยนะฮะโอ้โหถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่เห็นลูกสูบบุหรี่ในห้องแล้วก็เห็นในห้องลูกมีหนังสือโป๊ โอ้โหจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงสำหรับ
ทำไมทำหน้าตกใจ
อ้าวไม่ใช่น่าตกใจธรรมดาแม่บางคนเข้าไปต่อว่าลูกเลยเข้าไปต่อว่าลูกเลย
โอ้ ย ไร้สาระมากเลยเดียนเฉยๆมากเลยค่ะกับเรื่องที่คุณพูดเฉยนะคะคุณผู้ชมเนาะไม่รู้สึกอะไรเลย
เดี๋ยวกลับมาดูว่าจะเฉยหรือเปล่าช่วงหน้านะฮะ